เรื่องย่อละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่งตอนที่ 5 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 หลังจากที่บักแซบรับบทโดยสมิธ ภาสวิชญ์และอีแหลมที่รับบทโดยเดนิส เจลีลชา ไประเบิดเคมีคู่จิ้นเต้นหน้าฮ้านด้วยกันมาแล้ว ทั้งคู่ก็กลับมานั่งคิดถึงสมัยเด็กๆ ที่เคยเป็นเพื่อนกัน แม้จะอยู่คนละหมู่บ้าน ก่อนที่บักแซบจะทำให้เกิดจุดเปลี่ยน กลายมาเป็นศัตรูเหมือนทุกวันนี้ บักแซบคิดทำตามวิธีที่ยายสอย ซึ่งรับบทโดยแม่ป๋องพิมพ์แข เสนอให้ คือทำศัตรูให้เป็นมิตร แล้วค่อยตีเมืองทีหลัง เพื่อที่จะเพิ่มยอดให้กับรถสองแถวส่วนซิ่ง ส่วนแหลมก็คิดที่จะเปิดเส้นทางใหม่ หากเปิดป่าต้องห้ามที่คั่นกลางระหว่างสองหมู่บ้านเอาไว้ ยายลิซ่ารับบทโดยตุ๊กดวงตา จึงเล่าสาเหตุที่ต้องปิดป่าต้องห้าม และชนวนเหตุที่สองหมู่บ้านทะเลาะกัน ติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่อง ผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่ง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus